พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมาย เรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เราจะมาเรียนออนไลน์กันนะครับ แล้วก็เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มเรียนเรามาอ่านดุอากันก่อน พร้อมนะครับอ่า ร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มา โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย ฟาติฮะห์พร้อมกันนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين มาชาอัลลอฮ์ครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้บทเรียนของเราเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับสำหรับชั้นอนุบาลสองนะครับ เราก็อาจจะมีการทดสอบเหมือนกันนะครับ อย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะครับ อนุบาลสองก็จะเป็นวันพุธนะครับที่ ยี่สิบเก้านะครับ InShot อัลลอฮ์ก็จะทดสอบท่องจำอัลกุรอานนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกัน ทั้งสามซูเราะห์เลยนะครับ ที่จะทำการทดสอบกันนะครับ พร้อมนะครับ ซูเราะห์แรกก็คือซูเราะห์อัลเกาซัรพร้อมความหมายนะครับ โอเคพร้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวมา อ่านไปพร้อมกันเลยนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم อินนา อัอฏอยนากัลกาวซัร ฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร อินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัร แท้จริงเราได้ประทานอันเกาซัรแก่เจ้าแล้ว ดังนั้นเจ้าจงละหมาดเพื่อพระเจ้าของเจ้า และจงเชื่อสัตย์พลี แท้จริงศัตรูของเจ้านั้น เขาเป็นผู้ถูกตัดขาด อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ นี่ก็คือซูเราะห์ อัลเกาซัรนะครับอ่าต่อไปเป็นซูเราะห์อัลมาอูนนะครับซูเราะห์อัลมาอูน พร้อมนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون มาชาอัลลอฮ์นะครับ อีกซูเราะห์หนึ่งนะครับก็คือซูเราะห์กุรอยชลองดูนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลิอีลาฟิกุรอยช إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ก็เป็นทั้งสามซูเราะห์นะครับที่เราจะทำการทบทวนกันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ครับนักเรียนเราก็จบกันในซูเราะห์กุรอยช์นะครับเมื่อครั้งก่อนนะครับในวรรคอายะสุดท้ายนะวรรควรรคที่สองนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราก็มาทวนทั้งซูเราะห์ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรอบนี้นักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม لإيلاف قريش لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف وآمنهم من خوف. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเดี๋ยวดูอายะที่สี่อีกรอบหนึ่งนะครับ الذي أطعمهم من جوع الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف وآمنهم من خوف. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ อ่างั้นเดี๋ยวนะครับเรามาดู อ่านไปพร้อมกันเลยนะครับอ่าอินชาอัลลอฮ์นะครับไปพร้อมกันเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลิอีลาฟิกุรอยช إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
นะครับเดี๋ยวอ่านต่ออ่าอีกนะครับแบบไม่ แบบพร้อมกันเลยนะครับอ่านแบบพร้อมกันเลยอีกทีนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลิอีลาฟิกุรัยช อีลาฟิฮิมริห์ละตัชชิตาอิวัศศอยฟ فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. มาชาอัลลอฮ์นะครับอ่าเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวคุณครูจะอ่านเสียงเบาๆนะและให้นักเรียนอ่านเสียง ดังขึ้นมากว่าคุณครูนะ นะครับอ่าลองดูนะ พร้อมนะพร้อมเลยนะ หนึ่งสองสาม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลิอีลาฟิกุรัยช อีลาฟิฮิมริห์ละตัชชิตาอิวัศศอยฟ فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. อ่าทันหรือเปล่าครับได้ยินเปล่า นะไหนใครอ่าน เสียงดังกว่าคุณครูนะ อ่าเดี๋ยวรอบนี้คุณครูเสียงดังมั่งนะนักเรียนเสียงเบานะ อ่าเดี๋ยวให้คุณครูเสียงดังบ้างนักเรียนเสียงเบานะอ่ะลอง พร้อมนะครับหนึ่งสองสามบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลิอีลาฟิกุรัยช อีลาฟิฮิมริห์ละตัชชิตาอิวัศศอยฟ فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
อ่าทีนี้ต่อไป ให้เสียงเบาทั้งคู่เลยนะคุณครูก็เบานักเรียนก็เบา อ่าลองดูนะครับ พร้อมนะนักเรียนก็เบาคุณครูก็เบานะ หนึ่งสองสาม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลีอีลาฟิกุรัยช อีลาฟิฮิมริห์ละตัชชิตาอิวัศศอยฟ فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. อัลฮัมดุลิลลาห์ รอบต่อไป นักเรียนดังคุณครูก็ดังด้วยนะอ่าพร้อม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลีอีลาฟิกุรัยช อีลาฟิฮิมริห์ละตัชชิตาอิวัศศอยฟ فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ นะครับก็จบสุเราะห์นะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับทดสอบวันพุธหน้านะครับ อ่า อินชาอัลลอฮ์ครับอ่าวันนี้เดี๋ยว เราไปดูอักษรกันต่อนะครับ ครับนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาทวนอักษรกับสระ กัสรออีนะครับตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับอ่าตัวแรกครับ อาลิฟอีอี บาอีบี ตาอีตี ซาอีซี จิมอีจี ฮาอี ฮี คออี คี ดานอี ดี ซานอี ซี รออี รี ไซอี ซี ซีนอี ซี ซีนอีซีนะครับ ตัวต่อไป เชนอีชี เชนอีชีนะครับ ซอดอีซี ซอดอีซี ดอดอีดี ดอดอีดี ตออีตี ตออีตี ซออีซี ซออีซี อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่าสำหรับตัว อักษรใหม่ของสัปดาห์นี้นะครับอ่ามาดู หกตัวหกตัวนะครับ ก็คือตัวไอ นอ่าดูดีครับอีกทีนึงนะครับไอน์สระอี ไอน์อี ไอ ไอน์อี ไอ ไอน์อี ไอ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ตัวต่อไป ตัวเกนนะครับเกนอี รี เกนอี รี เกนอี รีออกชัดๆนะครับรีรี ตัวต่อไปนะครับ ฟา ฟาอี ฟี ฟาอีฟี ฟาอีฟี ตัวต่อไปครับ ตัว กอฟนะครับ กอฟอีกี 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 ต่อไปนะครับ ตัวกาฟ กาฟอีกี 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 ตัวต่อไปนะครับ ตัวลามนะครับลามอี ลี ลามอี ลี ลามอี ลี อัลฮัมดุลิลละห์นะครับตัวลามอีลีนะครับ อ่านี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่เราอ่านกันนะครับ ยังเหลืออีกชุดหนึ่งยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวไปดูเขียนกันนะครับ อ่านักเรียนครับเดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนเขียนตัวเกณฑ์นะครับตัวเกณฑ์เกณฑ์กุสลุนการล้างนะครับ เกณฑ์กุสลุนการล้างนะครับนักเรียนเปิดไปนะครับใน อ่าเปิดเข้าไปในหน้าที่สิบเก้านะครับ ก็จะเจอตัวเกณฑ์นะครับ อ่ะมาดูนะครับวิธีการเขียนตัวเกณฑ์นะก็เหมือนกับตัวอีนที่เราเคยเขียนกันไปแล้วนะครับ อ่าตัวเกณฑ์เนี่ยนะครับเราก็จะเหมือนกับลากโค้งนะ โค้งจากขวาไปซ้ายเนี่ยนะครับโค้งคว่ำนิดนึงนะครับแล้วก็เฉียง จากซ้ายไปขวาแล้วก็เฉียงขึ้นมาให้สุดนี้ก่อนนะครับ เฉียงมาให้สุดนี้ก่อนเลยนะไม่ใช่มาหยุดตรงนี้นะอย่าเพิ่งหยุดนะครับเลยมานี่เลย เสร็จปุ๊บก็ย้อนลงมาปื๊ดนะโค้งลงมาตรงนี้นะครับย้อนลงมาเอาใหม่ทีนะครับ โค้งคว่ำปุ๊บเฉียงมา ปุ๊บเหมือนกับโค้งหงายมาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เฉียง ขวามาซ้ายแล้วก็โค้ง ลงมานะครับแล้วก็มีหนึ่งจุดข้างบนนะครับเยนบนหนึ่งจุดนะครับดูตัวอย่างที่ทางด้านซ้ายมือสุดนะครับเขียน step แรกนะครับโค้งปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ พอเลยมาด้านนี้ปุ๊บลงมาปุ๊บนะครับ อีก step หนึ่งนะแล้วก็ ลากเต็มๆไปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมจุดด้วยนะครับ แล้วที่เหลือ ก็ลองเขียนดูให้หมดนะครับแล้วก็ช่องเล็กนี้ใส่สระอีนะครับเยนอีรีเยนอีรีใส่สระอีลงไปนะครับ ครับใส่สระอีไปนะครับเยนอีรีนะครับอินชาอัลลอฮ์อ่าแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็จบไปแล้วนะครับชั้นอนุบาลสองวันนี้นะครับเราก็ได้ทบทวนสุเราะห์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จบในสุเราะห์กุรอยช์นะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยว สัปดาห์ถัดไปนู่นนะครับเราถึงจะขึ้นสุเราะห์ใหม่กันอินชาอัลลอฮ์นะครับสำหรับวันนี้เก่งมากเลยนะครับยกมือขอดุอาอัลลอฮุมมัรฮัมนีบินกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามัวะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบะลอาลามีน ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บายครับ วันพุธเจอกันทดสอบกุรอานนะครับ